กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับกราบสวัสดี ช่วงแรงๆนะครับ ตอนนี้นะครับทางเอ็ดวิไลนะครับ เดินทางกลับจากบ้านสวนนะครับ เมื่อนี้มาผมมาเจอกันนะครับก็ยังอยู่ช่วงรอยต่อ หลังรัฐบาลประกาศผลแนวทางครับไป ไม่หมาดๆเมื่อวานนี้นะครับ จะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ FC ผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้โชคผู้หมาน สำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้บ่โชคว่าหมานกับบ่เป็นหยังนะครับ ดวงคนเฮา ขับมาพอๆกันนะครับเฮาสู่ต่อไป นะครับ ขอแสดงความยินดีกับตัวเลขแนวทางสำนักที่เข่าที่แตกนะครับ ขอแสดงความยินดี แล้วก็สำนักที่บ่เข่า บ่เป็นหยังนะครับเฮาให้กำลังใจ กันต่อไปนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทาง แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่อยากให้ FC นะครับมีโชคมีลาภกันสุขุสุขคน เข่าแน่หลุดบังกับบ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ให้กับกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทาง สำหรับเลขดับพ่อกล้วยงวดนี้ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวจังใดก็เข้ามาติดตามกันถ้ามีผู้ ยังต้องการอยู่เลขดับพ่อกล้วย เดี๋ยวทางแอดวิไลจะติดต่อพ่อกล้วยไป นะครับให้นะครับเพื่อ มี FC ผู้ต้องการนะครับชุดเลขดับพ่อกล้วยอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ และการเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ที่ทางแอดวิไลได้สรุปไป หลังจากรัฐบาลประกาศผลเมื่อวานนี้คลิปสรุปหลังแนวทางรัฐบาลนะครับ อยากให้ FC เบิ่งนะครับ อยากให้ FC เห็น คลิปสรุปนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานเบิ่งเป็นแนวทางนะครับว่า สำนักใดบ้างน่าติดตามนะครับ อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งคลิปสรุป นะครับ ครับแรกนี้นะครับมาพบมาเจอกันคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลจะเอาตัวเลขแนวทางครับของเจ๊สวนยางครับมาฝาก แนวทางนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี้ครับ แนวทางเจ๊สวนยางเป็นบนล่างนะครับ วิ่ง 4 กับ 6 ปรากฏว่า 6 ลงล่างนะครับ FC 6 และการแนวทางสุดจับคู่ของเจสวนยาง 06 นะครับ06 เข้าเป็นตัวกลับก็คือ 60 นะครับก็ถือว่าเลขวิ่ง 2 ตัวมาตัว ก็ยังมาให้เห็นอยู่สำหรับแนวทางเจสวนยาง และการงวดนี้นะครับเพื่อนได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับทางแอดวิไลจะนำมาฝากมาตอนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่กัน คือแอดวิไลเคยบอกนะครับคือสำนักใด นะครับให้มาเร็วทางแอดวิไลกับปล่อยให้เร็วนะครับอาเจสวนยาง 1 มิถุนายน 2567 ว่าแนวทางของเพิ่นสิเดินต่อเนื่องบ่สำหรับเลขวิ่งนะครับ2ตัวมาตัวมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เข้ามาติดตามกัน วันที่ 1 จะเดินต่อเนื่องบ่ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนตัวเลขแนวทางครับเจ๊สวนยาง 1 มิถุนายนครับ 2567คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับก็ ช่วงแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เขียนตามเลยนะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับ คือมื้อวานนี้ครับหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ เจ๊สวนยางครับ 16 พฤษภาคมครับ 2567 แนวทางเป็นบนล่างนะครับ วิ่ง 4 กับ 6 นะครับ วิ่ง 4 กับ 6 ปรากฏว่าเลขวิ่งเจสวนยางนะครับ 6 มาล่างนะครับนี่ครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ และก็เข้าเป็นตัวกลับนะครับ FC นี่ครับคือ 0660 ขึ้นล่างนะครับ เจสวนยาง นี่เป็นหลักฐานนะครับ เอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน งวดที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี้เองนะครับ แล้วงวดนี้นะครับ 1 มิถุนายนครับ 2567 นะครับเข้ามาเบิ่งนำกัน นะครับเจสวนยางเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วนะครับ เจสวนยางครับเพิ่นก็ให้มาเป็นชุดเต็มคือเก่านะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คลิปต่องวดเป็นชุดเต็มเฮาก็มาล่อชุด เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ ตัวเลขแนวทางครับเจ๊สวนยางนะครับส่งมาให้แล้วนะครับงวดนี้นะครับ 1 มิถุนายนครับเฮามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ งวดนี้เจสวนยางเพิ่นสิวิ่งหยังนะครับงวดที่ผ่านมาครับวิ่ง 4 กับ 6 ปรากฏว่า 6 ลงล่างนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ FC งวดนี้วิ่ง งวดนี้วิ่งนะครับ เจ๊สวนยางวิ่ง งวดที่ผ่านมาวิ่ง 4 กับ 6 นะครับ งวดนี้วิ่งไปที่ 4 กับ 2 ปรากฏว่า 4 ยั่งเด้อครับ FC 1 มิถุนายนนี่ 4 ยั่งนะครับ 4 ยังคงอยู่ นะครับสำหรับเจสวนยาง นะครับ 4 กับ 2 ครับงวดนี้นะครับ เฮามาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับ จับคู่ เดี๋ยว แอดวิไลเขียนบอลอก่อนนะครับ เป็นบนล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมว่าเป็น บนบวกล่างนะครับแนวทางของเจสวนยาง ครับบน ล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับมาดูจับคู่ครับ มี9ชุดนะครับ FC มี9ชุดนะครับ มาเบิ่งนำกัน คู่แรกครับ 02 ครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็น คู่ที่2ครับ 04 คู่ที่ 3 ครับ 08 ต่อไปครับ คู่ที่ 4 82 ครับ คู่ต่อไปครับ 84 ต่อไปครับ 24 มีเก้าชุดนะครับ FC ต่อไปครับ อ๋อ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ FC สามชุดสุดท้ายเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ของเจ๊สวนยางครับ 44 ครับ ต่อไปครับ 22 เอา สูตรใครสูตรมันนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาตามสูตรของเพิ่นนะครับ ต่อไปเบิ้ลอีกนะครับ FC คือ 0 0 เอา พ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอกันเลย สูตรใครสูตรมันนะครับ แอดวิไลจะทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งครับ วิ่ง 4 กับ 2 นะครับ เจ๊สวนยาง 1 มิถุนายนครับ 2567 แนวทางเป็นบนล่าง ย้ำว่าเพิ่นปล่อยมาชุดเต็ม เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเจ๊สวนยางเน้นให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เฮามาลุ้นกันว่า 4 กับ 2 ตัวไหนจะอยู่ ตัวไหนจะไปนะครับ สองตัวมาตัวมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ จับคู่ครับ มี 02 04 08 82 84 24 แล้วก็เบิ้ลทั้ง 3 คู่เลยนะครับ 44 22 00 สูตรใครสูตรมัน แนวทางย้ำว่าเป็นบนล่างครับ เจ๊สวนยาง มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับ พิจารณาฝากตอนกัน บ่มักปล่อยผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง สุดท้ายนี้จากลากันไปครับ ให้ FC ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮง โชคๆ หมานๆ กันสุผู้สุคน กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดี เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ